กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ เรามุ่งตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการที่จะพัฒนาเป็นรัฐบาล Digital นะคะ เรานำระบบ Digital มาใช้ในการให้บริการประชาชนนะคะ ด้านแรกที่เกี่ยวกับข้องกับการจดทะเบียนนิติบุคคลนะคะ เราพัฒนาระบบการจดทะเบียนนิติบุคคลนะคะ ให้เป็นระบบ Digital ประชาชนสามารถเข้ามาใช้บริการผ่านทางออนไลน์ได้แล้วนะคะ เราเพิ่งเปิดการบริการโฉมใหม่ในระบบจดทะเบียนนิติบุคคลที่เรียกว่า DBD Biz Regis นะคะ ประชาชนที่สนใจจะจดทะเบียนหรือว่าแก้ไขเปลี่ยนแปลงงานทางทะเบียนนิติบุคคล สามารถเข้ามาใช้บริการได้ผ่านทางออนไลน์นะคะ ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ นอกจากจะเป็นเรื่องการจดทะเบียนนิติบุคคลแล้วนะคะ งานให้บริการทางทะเบียนนิติบุคคลอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวนะคะ การจดทะเบียนหลักประกันทางธุรกิจ เราก็ให้บริการผ่านระบบออนไลน์แล้วนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเราอยู่ระหว่างพัฒนาระบบจดทะเบียนสมาคมการค้าและหอการค้านะคะ ให้เป็นระบบ Digital คาดว่าจะเสร็จสมบูรณ์สามารถใช้ได้นะคะ ภายในปี 2568 นี้ค่ะ ในด้านที่2นะคะ เรื่องการให้บริการข้อมูลธุรกิจนะคะ เรามีคลังข้อมูลธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ ผู้ที่สนใจจะเข้ามาค้นคว้าข้อมูลนิติบุคคลนะคะ สามารถเข้ามาใช้ผ่านทางออนไลน์นะคะ เรามีคลังข้อมูลเรียกว่า DBD Data Warehouse นะคะ เข้าใช้ผ่านทางเว็บไซต์กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ ในด้านที่ 3 เกี่ยวกับการส่งเสริมศักยภาพของธุรกิจนะคะ เรามีการนำระบบ Digital มาใช้ในการเผยแพร่หลักสูตรที่เรียกว่า e-learning นะคะ ประชาชนที่สนใจนะคะ ผู้ประกอบการเรามีทั้งหมด 4 หลักสูตร 32 วิชานะคะ ผู้สนใจก็เข้ามาเรียนได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วในส่วนสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับธรรมาภิบาลธุรกิจนะคะ กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยก็เปิดให้บริการแก่ผู้ทำบัญชีนะคะ สามารถมาแจ้งข้อมูลการเป็นผู้ทำบัญชีได้ผ่านระบบ Digital ที่เรียกว่า e-accountant นะคะ ก็เรียกว่าทุกงานบริการของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าที่ติดต่อกับประชาชน เรานำระบบ Digital มาใช้ในการให้บริการประชาชน เพื่อความสะดวกสบายของประชาชนเป็นสำคัญค่ะ ถ้าประชาชนมีข้อสอบถามสามารถสอบถามได้ที่ call center 1570 หรือว่า www.www.
www.dbd.go.th นะคะถือเป็นเกียรตินะคะของกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะถือว่าเจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าทุกคนก็มีความรู้สึกภูมิใจนะคะแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้รับรางวัลนี้นะคะต้องขอบคุณสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะคะที่จัดให้มีการให้รางวัลนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานพันธมิตรนะคะทั้งภาครัฐและภาคเอกชนทุกคนที่สนับสนุนการทำงานของกรมเข้าสู่การพัฒนาประชาชนด้วยระบบ Digital ค่ะ